ค่ะทุกคน นี่ตัวใหม่ของเรามีตัวน้อยหนึ่งตัว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้ชินก่อน ค่อยจับเด้อ ดูน้องกินหญ้าอยู่ บรรยากาศดีมากเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องขนมวุ้น Channel นะคะ วันนี้ขนมวุ้นจะพาทุกคนไปอัปเดตวัวที่นาของขนมวุ้นค่ะ อันนี้ขนมวุ้นยังไม่ได้แจ้งให้ทุกคนทราบเนาะว่า เราได้ทำการขายวัวแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าขายไปสองตัวนะคะ เป็นตัวสีขาวๆเนาะที่ชื่อว่าหลังนะคะทุกคน ขายออกไปประมาณวันสองสามวันที่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราได้วัวตัวใหม่มาเพิ่มเนาะ แต่ว่าเฮาเปลี่ยนพันธุ์พี่น้อง จะมาเลี้ยงแบบพันธุ์โตน้อยๆ แคระๆ เตี้ยๆเนาะ <laughs> อันแถวบ้านเพิ่นเอิ้นว่างัวพันธุ์กระโดนพี่น้อง พันธุ์กระโดนโตน้อยๆ โตบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาทุกคนไปดูนะคะทุกคนเนาะ ไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนดูเลย <laughs> ตั้งแต่ขายจนตอนนี้ซื้อมาใหม่ก็คือยังไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเลย แต่ว่าขนมวุ้นไปเปลี่ยนยางฟันมาใหม่เป็นสีดำนะคะ อันนี้บ่ได้ไปเคี้ยวหมากมาแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น้องสาวขนมวุ้นอยากเห็นที่เป็นสีดำนะคะ เขาก็เลยให้ขนมวุ้นใส่สีดำ อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะทุกคน ขนมวุ้นก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนฟันดำยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แต่ตอนนี้หญ้าเราก็คือเขียวมาก เป็นหย่อมๆ ไอ้ตัวเห็นเป็นหย่อมๆนี่ก็คือคนเหยียบนะคะ คนน้อยลงไปเหยียบ ไม่งั้นก็ลมพัด เมื่อกี้คุณพ่อก็ไปตัดฝั่งนู้น โฟกัสตอนนี้เพิ่นเล่นอยู่เถียงเด้อพี่น้อง เล่นอันสวิงสอนอันนั้นนะ สอนปลา ตอนนี้คุณพ่อน่าจะกำลังทำคอกเพิ่ม ส่วนแม่หนูเหมือนจะดูน้ำค่ะ ช่วงนี้เราเปิดสปริงเกอร์แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกแล้วก็เลยเปิดใส่ฝั่งนู้น ตอนนี้เปิดไฟใส่ฝั่งนู้นอยู่ ไป ไปดูกัน โอเค มาแล้วค่ะทุกคน นี่ตัวใหม่ของเรามีตัวน้อยหนึ่งตัว แล้วก็มีตัวใหญ่สองตัว
ไม่จับบ่ เออ กินลูก
ขอจับหน่อย
ขอจับหน่อย
ขอจับหน่อย จับหน่อย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
<laughs>
มันมีสเปรย์ด้วย
ระวัง
ปั๊บมันหมุนปั๊บเออ
สเปรย์
โอ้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 
อ๋อ
กระโดดที่ละลูกเขาบ่เฮ็ดหยังดอก
นี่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 
โฟกัส ตัวมันยังไม่คุ้นลูก
เพิ่งมา
จอบกินนมกับปั้นนั่น
<laughs> ก็จะกินนมก็จะกินนม เพิ่งมาถึงวันนี้ตอนเช้านะคะ ทุกคนไปดูเมื่อเช้านี้ ไปดูเมื่อเช้านี้ เดินทางมาตอนสายๆ ลูกเพิ่นก็จะกินนม นี่
มากิน
อันตรายมากเลย
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะมัน
เขาเล็บ
น่ารักอ่ะ
อืม เออตะมุตะมิโฟกัสว่า
ใครไม่สวยมากเลยอ่ะ มันคือจับเป็นแน่ๆมาแล้ว
อืม
กินหน่อยๆไม่ให้มันหยาดเนาะ
แล้วคือเสื้อโอ้
อันนี้ก็สิลูก อยากเอาเป็นไก่ยังมันเตะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโฟกัสอุ้ยอุ้ยโฟกัส ยังว่าชินเด้อเพิ่งมาเพิ่งเจอกัน
อยากจับตัวนี้หนูอยากจับตัวนี้
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง
จับตัวใหญ่
น้องยังไม่ชินอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อ
นี่แต่แม่
เดี๋ยวดูไป
ลูกมันลูกมันลูกมันไว้ลูก
น่าจะ
อืม
เกาะลูกน้ำเขา
ว้าย
ตะกี้หยังเป็นอีหยังเป็นพลวันอยู่ เอาลูกก็จะกิน
แม่ก็ลูกได้ทำไมลูกได้สิแม่จะหนูสอนแล้วจ้ะ
เดี๋ยวหนูสอนโฟกัสบอกเดี๋ยวหนูสอน โฟกัสลูบไปแล้วโฟกัสว่า
แม่จะหนูลูบให้
คุณเก่งแง่งเก่งขนาด
ไปกินหญ้าไป
นี่ก็จะกินนมขอกินนมหน่อย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆลูก
พูดใจเย็นๆนี่
เสือกคอมันก็จังกอดจังสั่นมันจะหลุด
โอ้ยบ่รู้ดอก
โอ้ยมันนั่น
เสือกแขนเสือกคอเสือกคอ
บ่ให้โอ้อีน่าก็เอาก่อน
เสือก
เสือกตะมัดโป้ยนั่น
เดินทั่วคอกเลยทีนี้ แล้วคอกก็ต่ำๆอยู่ด้วยนี่ เอาไม้มาตีเพิ่ม
โอ้ยมันเยี่ยว ทุกคนมันเยี่ยว เห็นไหมมันเยี่ยวมัน
ดูตัวน้อยนะ
ให้มันดี
ตัวน้อยน่ารัก
เฮ้ย ว่ามันกินเยี่ยว
น้อย มานี่สิตัวน้อย มึงทาไปยืน หนาเฮ็ดออปปออยู่
แม่แหละ
ต่างกับที่เราเคยเลี้ยงเลยนะคะทุกคน
เจอแม่แล้ว
เพราะว่าแบบส่วนมากเราเลี้ยงแต่พันธุ์ใหญ่ๆเด้
สองสามหนึ่งจะ
อันนี้พันธุ์ตัวน้อยก็เลยดูออปเปาะ
ขึ้นก่อน
น้อยๆนะ
มันนี่ก่อนมันเข้าตื่นก่อนมันตื่นอยู่
กินหญ้ากินหญ้ากินหญ้า
น้องบ้านมันซนเหรอ
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้ชินก่อน ค่อยจับเด้อ หนูน้องกินหญ้าอยู่
หนูนะกินหญ้าอยู่
น่าดูกับปุกลุกแท้
แม่มันกินหญ้าใหญ่มาก
น่าดูอ๊อปเปาะ
โอ้ยน่ารักจริง
น้อยๆ น่ารักจริงโฟกัสว่า
โอ้ยมันกินหญ้ากินหญ้ามากเลย เอาหญ้ามาให้อ่ะเอาหญ้ามาให้น้องเอง
ไป
ให้หนูเอาหญ้าไป
ไปครับ ไปหาคุณแม่ครับ
ไปหาหมูเด้งกัน
ไปหาหมูเด้งกัน
หมูเด้งตัวเล็ก
หมูเด้งอยู่ในนี่
สวัสดีค่ะ
ดูเทียบกันนะคะทุกคนเมื่อกี้กับตัวนี้ก็คือแบบว่า ต่างกันเด้อตัวต่างกันมาก เมื่อกี้ตัวแบบ ยังเท่าแบบสูงประมาณเท่าอกเราเนาะ อันนี้ก็คือสูงท่วมหัว <laughs> ต่างกันเลย อันนี้วัวพันธุ์ใหญ่นะคะ ก็คือเราเคยเลี้ยงแต่พันธุ์แบบตัวใหญ่ๆมาเนาะ อันนี้ก็แบบ เลือกเป็นพันธุ์น้อย แล้วก็มีไอ้ตัวดื้อตัวหนึ่งนู่น เพิ่นจักเพิ่นสิหมุนไปซ้าย ถ้าเพิ่นสิหมุนไปซ้าย อันนี้เอาหญ้ามาให้นะคะ ใส่มา ท่วมคัน ท่วมคันรถ นี่ ท่วมคันรถ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรคะ
ทำไมมันทำได้ ทำไมไม่ทำได้
<laughs>
ทำได้ รู้แล้วนะ
ตอนนี้หนูก็พาทุกคนไปดูน้องวัวตัวเก่าตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ ตัวเก่าเราขายไป2แม่ลูกนะคะ หลัง หมื่นเท่าไหร่นะแม่ 18,000 ว่ะ
18,300
18,300 นะคะ ตัวเดิมของเราค่ะไป 18,300 แล้วก็ตัวใหม่ที่ซื้อมาจะเป็น2ตัว ตัวใหญ่ก็คือ 12,000 แล้วก็ตัวเล็ก 7,500 นะคะทุกคน 7,500 แล้วก็รวมกับค่ารถอะไรอย่างนี้ ไปประมาณ 19,000 19,000 กว่าๆนิดๆ 19,000 นิดๆ รวมค่ารถค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ราคาก็จะ ฮะ อย่าง
หนูด้วยหนูอยู่แต่บ้าน
หนูก็ออกมาสิคะ เข้าไปทำอะไรในตะกร้า
แม่มีที่ออกทาง
มีวัว3ตัวไม่ถึง20,000ก็ว่า
วัว3ตัว แต่ว่ามันเป็นพันธุ์น้อยเด้ ไอตัวที่ขายไปมันเป็นพันธุ์ตัวใหญ่นะคะทุกคน เป็นพันธุ์ตัวใหญ่
ป้าว่ากันเส้นหนูสิหนูพักแรงหมดแล้วเนี่ยแรงมันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ไปอยู่ในตะกร้า แล้วก็ให้ไปช่วยออกจากตะกร้า ก็คือไม่ได้แจ้งข่าว ถ้าใครที่ติดตาม Facebook ของคุณแม่ขนมวุ้นเนาะ
กดติดตามให้
ก็อาจจะรู้ข่าวแล้วแหละที่ขายออกแล้วก็ซื้อเข้านะคะทุกคน แต่อันนี้ก็คือคลิปมาถ่ายให้ทุกคนดูอัปเดต
เยี่ยม
ใหม่ๆสดๆร้อนๆ โอ้ my god ลูกวัวเราก็เพิ่งส่งมาถึงเมื่อเช้าเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งไปดู ไปซื้อจากตลาดวัวนะคะสี่แยกการช่างนะคะ ทุกคนที่เขาขายวัว อาจจะมีช่องที่เขาถ่ายให้ดูตลอด คุณพ่อหนูก็คือดูจากตรงนั้นตลอดแล้วก็ไปซื้อจากตรงนั้นมานะคะ ทุกคน ประมาณนั้นเลยเนาะ เฮ้ยแต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยเห็นวัวตัวเล็ก เราไม่ค่อยได้เลี้ยงวัวพวกพันธุ์เล็กๆ หน้าตาดูตะป๊อตะแปะมากเลย อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ทุกคน ยังไม่ตั้งชื่อ3ตัวยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะสำหรับใครที่อยากเสนอชื่อเข้ามาเนาะ อยากเอ้ยช่วยตั้งก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ทุกคนสำหรับชื่อนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดต
ด้นมาเดี๋ยวเพิ่งก็เปิดงัวไม่ว่าบ่ด้น
กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝาก
ไม่ต้องเอาขึ้นมาไม่จะไปเก็บ
กดไลค์
เอาไปเก็บโน้นเลย
กดแชร์กดติดตามช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากดูโฆษณาให้กับช่องของขนมวุ้นด้วยนะคะ
เอาไปเก็บที่เดิม
ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สองคนข้างๆก็คือวุ่นวายมากค่ะ <laughs> บ๊ายบาย